พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับ ประตูระบายน้ำครับ ประตูระบายน้ำหรือเขื่อนระบายน้ำห้วยกำแพงครับผม ห้วยกำแพง จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง เอ่อเบิ่งบรรยากาศด้วยครับนี่ยังสร้างบ่แล้วครับ ประตูระบายน้ำห้วยกำแพงครับผม นี่พี่น้อง ยังสร้างบ่แล้วครับกำลังอยู่ ระหว่างการก่อสร้างครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีๆครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ เสี้ยนตกปลาครับเสี้ยนตกปลานี่บ่ควรพลาดครับนี่ เสี้ยนตกปลานี่ย่างแจ๋วเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ประตูระบายน้ำห้วยกำแพงครับ เออพี่น้องเอ้ย เสี้ยนตกปลาครับนี่ ย่ำน้ำขึ้นครับขั้นเพิ่นเปิดประตูระบายน้ำนี่ครับ ครับพี่น้อง